สวัสดีค่ะ KidoPrincessKids นะคะ วันนี้เรามีคอลเลกชันรองเท้าสีดำมาให้น้องๆได้เลือกจูนะดูนะคะ ว่าน้องๆคนไหนที่ยังมองหารองเท้าสีดำอยู่อาจจะหายากนิดนึงทางร้านนี้เลยนะคะ เริ่มจากคู่นี้เลยโบน่ารักน่ารักนะคะ เป็นแบบโบน่ารักน่ารักเป็นพื้นเรียบนะคะ พื้นเรียบน้องใส่สบาย แล้วก็ด้านข้างแกะง่ายนะคะ เป็นแบบนี้เลย มีไซส์ให้เลือกเลยนะคะ ยังไงมาสอบถามได้นะคะ แบบที่สองเป็นแบบสวยหรูมากเลยค่ะ เป็นเอ่อมีส้นนะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนี่ค่ะ ตัวรองเท้าจะวิบวับแบบนี้เลยนะคะ มีโบน่ารักน่ารักตรงนี้ แล้วก็สายหิ้วด้านล่าง สายนี้สามารถถอดได้นะคะ ถ้าน้องๆบอกว่าอยากใส่แค่เรียบๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรืออยากให้มีกิ๊บเก๋เพิ่มอีกแบบหนึ่งก็ได้นะคะ ส้นจะอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ส้นอยู่ที่ประมาณหนึ่งนิ้ว น่ารักน่ารักอย่างนี้เลยนะคะ อยู่ที่ KidoPrincessKids ค่ะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะ อีกหนึ่งแบบก็สวยเช่นกัน แบบนี้เป็นแบบน้องที่แบบว่าไม่อยากได้รองเท้าแบบมีส้นเนาะ ใส่สบายๆแบบนี้นะคะ เพิ่มมุกเพิ่มความหรูหราให้ แกะออกมาได้อย่างนี้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ยังไงมาดูได้นะคะ มีไซส์ให้น้องนะคะ สีดำเนาะ บางทีน้องๆหารองเท้าสีดำแล้วค่อนข้างที่จะหายากนิดนึง แบบนี้ก็น่ารักนะคะ จะคล้ายๆรองเท้านักเรียนเลยนะคะ ส้นเป็นแบบนี้ ส้นนี้จะเดินสบายมากเลยนะคะ เพราะว่ามันมันสูงก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นส้นแหลมเนาะ แล้วก็เกิดแปะแกะได้ง่ายเลยนะคะ เป็นเซตอย่างนี้น่ารักมากเลยนะคะ รุ่นนี้มีสีขาวด้วยนะคะ ถ้าน้องๆมองหาสีขาวใส่สบายมากเลยนะน้อง เพราะว่ามันจะเหมือนกับใส่รองเท้านักเรียนน้องชินมากนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักไม่แพ้กันเลยค่ะ มีดอกไม้ตรงนี้นะคะ นี่แกะง่ายๆเลยค่ะ เป็นแบบส้นเตี้ยเช่นกันนะคะ KidoPrincessKids นะคะ ตัวนี้จะมีรู้สึกจะมีสีขาว สีดำ แล้วก็สีโอรสนะคะ เป็นแบบน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย มีไซส์ให้นะคะ คุณแม่ที่มองหาอยู่นะคะ เป็นรองเท้าสีดำเนาะ บางทีหายากนิดนึงรองเท้าสีดำสำหรับเด็กๆ อีกหนึ่งแบบแบบนี้ น้องๆที่อยากว่าคุณแม่อยากใส่แบบมีส้นนี่เลยนะคะ ตัวนี้มีส้นให้นะคะ น่าจะอยู่ประมาณหนึ่งนิ้วหรือนิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้น่ารักมากเลย แล้วก็นี่ค่ะ เป็นแบบอย่างนี้เหมือนกันง่ายมากปิดเปิดนะคะ มีเพชรตรงนี้ให้น่ารัก เป็นหนังแก้วนะคะ ตัวนี้จะหรูมากเลยสำหรับน้องๆที่ใส่ออกงาน แล้วก็เอ่อเริ่มใส่แบบมีส้นได้ สวยหรูมากนะคะ สอบถามได้ค่ะ อยู่ที่ KidoPrincessKids นะคะเนาะคุณแม่พาน้องๆมาลองได้หรือสั่งได้เลย ใส่กับถุงน่องเพชรอย่างนี้เลย สวยหรูมากเลยนะคะ อันนี้เป็นถุงน่องที่มีตะข่าย เป็นตะข่ายนะคะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับน้องที่สูงประมาณหนึ่งร้อยสิบขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ แล้วก็มีเพชรเนี่ยค่ะ ใส่กับรองเท้าสวยหรูมากเลยนะคะ KidoPrincessKids นะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ของพร้อมส่งเลยค่ะ